ความ เจริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยม ได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ศรัทธา จะมีลักษณะอยู่ สองอย่างด้วยกัน คำว่าศรัทธาก็คือ ความเชื่อ เชื่อ ในสิ่งที่ ควรเชื่อ เชื่อโดยเหตุเชื่อด้วยผล มีความ มั่นใจ ในการทำความดีเชื่อในการทำความดี การที่ตนเองทำความดีงามเนี่ยก็เป็นความเชื่อ เชื่อที่ว่า ความดีนั้น เมื่อทำแล้วจะนำ ผู้ทำนั้นไปสู่ สิ่งที่ดีที่งาม นี่เป็นเบื้องต้นของ ความเชื่อ หรือว่าเชื่อว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอย่างนี้ ศรัทธา ใน ลักษณะที่หนึ่งก็คือ มีลักษณะที่ ทำใจให้ ผ่องใส ทีนี้ใจที่ ผ่องใสได้ แล้วก็มีความไม่ ขุ่นมัวได้ ก็เนื่องมาจากที่จะ ระงับ นิวรณ์ได้ ในการระงับนิวรณ์ได้ คำว่านิวรณ์เนี่ยก็คือ เป็นเครื่องกั้นที่ ไม่ให้เราไปสู่ ความดี เราจะทำความดีนี่ก็กั้นเอาไว้ จะทำทาน ก็กั้นเอาไว้จะรักษาศีลก็กั้นเอาไว้จะเจริญภาวนาก็กั้นเอาไว้ สองจิตสองใจอย่าทำเลย อย่าทำดีฝ่า หรือว่าทำดีฝ่า ก็ไม่แน่ไม่นอน อันนิวรณ์เนี่ย เป็น ตัวที่ สกัดกั้นไม่ให้ มนุษย์ทั้งหลายได้ ทำความดี หรือว่า มีความก้าวหน้าทางด้าน ศีลธรรมคุณธรรมที่ตนเองจะทำ ก็คือเป็นเครื่องกั้นไม่ให้ทำ ก็มีกามฉันทะความพอใจใน ในกาม พยาบาท คิดไม่ดีต่อ คนอื่น ทีนามิทะก็ ง่วงนอน ง่วงเหงาหานอนไม่อยากทำ อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านความรำคาญ เพราะใจเราก็ฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย ในกำลังของ ลักษณะของศรัทธา ถ้าพ้นสิ่งเหล่านี้ไปได้พ้นนิวรณ์ไปได้ ก็พ้นความขุ่นมัวไปได้ ลักษณะของ มีศรัทธาดี ใน ประการที่สองก็คือ มีลักษณะที่ เป็นไปใน ความดี ก็คือสามารถที่จะ ข้ามพ้นล่วงพ้น กิเลสหรือว่าอาสวะไปได้ ก็ด้วยศรัทธา ทั้งสองอย่างก็คือด้วยกำลังของศรัทธานั่นเอง ที่จะพ้น จากสิ่งที่กั้นความดีไปได้ แล้วก็ ข้ามพ้น ทำสิ่งที่ดีงามได้ก็ข้ามพ้นกิเลสไปได้นั่นเอง อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร